หวัดดีครับ วันนี้เรามาที่ไหนนะ
คัดหนึ่งสองสามเดอบัวเลยเดอบัวไปเลยหนึ่งสองสามโอเค
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เดอะบัวครับ เดอะบัวที่ เขาใหญ่ ที่ เขาเขียวไม่ใช่ เขาเขียวอยู่ชลบุรี
เขาวังน้ำเขียวคัดเอาใหม่
วัง
เอาใหม่เร็วหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่วังน้ำเขียวครับ ที่เดอะบัวรีสอร์ท วันนี้ก็เป็นทริปคู่สมรสของเรม่าเราครับ ก็มากันหลายคู่ด้วยกันทั้งหมดก็รวมแล้ว นับได้ 7 คู่ครับ 14 คนนะครับ ก็ ขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับทริปนี้ก็ได้พระพรมากมาย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกอย่างที่พระองค์จัดเตรียมครับ ไปต่อครับ
รักเต็มเปี่ยม ต้องไปตรงสะพาน เขินเขานะคะ
<laughs>
ความรักเราทรงนำพา ราชาผู้มีมากเกินพอ โอ้ ผู้ทรงฤทธิ์ให้มากเพียงพอ โอ้ ผู้ทรงมีมากเพียงพอ โอ้ ผู้ทรงมีมากเพียงพอ รักคนมันไม่มีที่เก็บมาก็จะลุกทำไมออกไป ความรักเราทรงนำพา ราชาผู้ที่ให้มากเพียงพอ รักคนมันไม่มีที่เก็บมาก็จะลุกต้องมองให้ออกไป ความรักเราทรงนำพา ราชาผู้มีให้มากเพียงพอ